月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะคะ กับการเม้าท์มอยนิยาย ยมทูตพาร์ทไทม์ผู้โด่งดังเล่ม 4 มันก็จะเป็นเล่มจบเนาะกับสำนักพิมพ์ Book His House เนาะเล่มนี้พระเอกซ่งฟูฐานนะคะ เล่มหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าถอดวิญญาณเพื่อตามเธอของแท้ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มจากลันเหอเนี่ยขอย้อนกลับไปนิดนึงเนาะนักแสดงปลายแถวหน้าตาดีผู้ซึ่งจามฟุตฟีทุกครั้งที่ได้สัมผัสถึงวิญญาณ ถูกเรียกตัวจากเหล่าไปยมทูตในยมโลกให้ไปรายงานตัวเพื่อรับหน้าที่เป็นยมทูตคนเป็น เพราะในยมโลกนั้นมีเจ้าพนักงานไม่เพียงพอ พูดเหมือนก็คือตลกเลยนะคะ บอกพนักงานไม่พอเงี้ยก็เลยต้อง import พนักงาน ซึ่งพระเอกคือซ่งฟูฐานที่ชอบวิญญาณหลุดจากร่าง จนบังเอิญได้พบกับลันเหอจนกระทั่งได้นำมาเขียนเป็นบทตัวละครแล้วได้ลันเหอมาแสดงนายเอกคือลันเหอเป็นนักแสดงปลายแถวกระทั่งแกล้งตายเลยได้เป็นนักแสดงแถวหน้า ฟังแล้วมันก็ดูฮาๆนะคะ และฉายาของลันเหอตอนเป็นยมทูตคือนายท่านไหล หรือไหนๆก็มาแล้วงานคือการจัดการวิญญาณของท่านผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ไม่อยากจากไปเพราะมีห่วงหลายอย่าง ส่วนงานที่สองเกิดขึ้นแล้วไม่ทันตั้งตัว จนกระทั่งได้พบกับลูกชายของผู้กำกับชื่อดังอย่างซ่งฟูฐาน แต่ทุกครั้งที่ลันเหอเจอกับฟงซูฐาน เขาก็จะมอบลาขาเป๋ที่ทำจากกระดาษไว้ให้พระเอกไว้ใช้งาน น้องก็น่ารักนะคะ แต่ถึงขาน้องจะเป๋แต่น้องก็แบกพระเอกของเราได้ ภักดีกับลันเหอเสมอมา ซึ่งนิยายเรื่องนี้มันมีเรื่องของเหล่าตระกูลเซียนนะที่เป็นสัตว์บูชาหลายตระกูลใหญ่เช่น เทพประจำศาลเทพประจำบ้านอะไรประมาณนั้น เช่น พังพรจิ้งจอกกับเมนอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีแนวทางบำเพ็ญเพียรผ่านด่านเคราะห์ยังไง แต่ตระกูลเม่นเขาเรียกว่า ตระกูลโศกนะคะ หรือเซียนไปเนี่ยแปลกนะ คือวิธีการบำเพ็ญเพียรต้องไปนอนให้รถทับ ถ้ารอดมาได้แสดงว่าผ่านด่านเคราะห์บำเพ็ญเพียรได้ อันนี้นัดก็ว่าเขาช่างคิดได้นะ คิดได้ไง ไปนอนให้รถทับแล้ว นิยายของเม่นเซียนประจำบ้านนะคะ ถ้าเจ้าบ้านน่ะ บูชาเซียนนอกจากสามารถคุ้มครองได้ รักษาโรคได้ เรียกทรัพย์ได้ แต่มันก็จะมีเม่นตัวหนึ่ง ที่ต้องการผ่านด่านเคราะห์ขั้นสุดท้าย เลยไปนอนให้รถทับ แต่ว่าบังเอิญว่ารถที่ไปทับคือรถของทีมงานดาราของลันเหอ ลันเหอเลยต้องพาไปหาหมอ แล้วเซียนไปก็เลยต้องมาอยู่กับลันเหอในฐานะที่ลันเหอเป็นเจ้านายผู้มีพระคุณ แต่ว่านะ บ้านของลันเหอมีจิ้งจอกพูดอยู่ด้วย นั่นคือแม่นางหู 79 ที่มีผู้นำก็คือเป็นแม่นางใหญ่หูอ่านดีๆนะคะ ห้ามผวนแล้วก็ห้ามอ่านผิดด้วย ซึ่งตระกูลนี้เป็นจิ้งจอกค่ะ อยู่ในระดับสูงสุดของเผ่าพันธุ์เซียนพวกนี้เลย มาค่ะ เล่มสี่เล่มนี้เป็นเล่มจบแล้วเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกัน หลังจากที่พระเอกของเราซ่งฟูฐานกับลันเหอ เขารู้ตัวตนแล้วก็มีใจให้กันแล้ว เล่มหนึ่งอีทาพระเอกของเรายังชอบวิญญาณหลุดจากร่างรอให้แม่เรียกเข้าร่างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้พบกับยมทูตคนเป็น ยมทูตคนเป็นมอบราคาเปให้เพื่อขี่มันกลับบ้าน ปรากฏว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาซ่งฟูฐานพี่แกก็ทำวิญญาณหลุดจากร่างบ่อยจนแม่ยังคิดว่าอีตาพระเอกเนี่ยผิดปกติ แต่หลวงปู่ก็เลยบอกว่าสงสัยว่าซ่งฟูฐานมีผีที่ชอบแล้ว ใช่ค่ะซ่งฟูฐานชอบหลันเหอในคราบของยมทูตคนเป็น แล้วยมทูตคนเป็นนั้นก็สวมหน้ากากตลอดเวลานะฟงซูฐานเป็นนักเขียนชื่อดัง พอกลับเข้าร่างแล้วก็เขียนบทละคร โดยมีตัวละครอย่างเสี่ยวไหลเป็นตัวละครเอกจนกระทั่งได้ลันเหอมารับบทนี้ งานจริงๆคือเป็นดาราหนึ่งงานอดิเรกคือเป็นยมทูต หลายตอนที่ผ่านมาก็เกี่ยวกับงานปราบผีนะ หรือพูดประจำบ้านบ้างอะไรบ้าง แต่เล่มนี้ซ่งฟูฐานเขาก็ชอบมีผีมารังควานบ่อยๆ แล้วก็มีหลันเหอมาคอยช่วยดูแล นอกจากนั้นยังมีมังกรดำปรากฏในเมืองด้วย หน้าที่ของยมทูตคือดูแลและจับผี ส่วนยมทูตคนเป็นคือเมื่อก็คือเหมือนเป็นพนักงานนะคะ แล้วเพราะว่าพนักงานในนรกไม่พอเลยต้องตกลงกับคนที่มาเป็นยมทูตพาร์ทไทม์ให้ และมังกรที่โผล่มาคือเซียนหลิว แต่สกุลนี้แปลกค่ะ เพราะว่าชอบโดนนินทาจากตระกูลเซียนของตระกูลอื่นดังนั้นเนี่ยสกุลหลิวค่อนข้างที่จะอ่อนไหว แต่นี่ก็คือตามลันเหอมาอยู่บ้านเดียวกันอีก สกุลหลิวชอบโดนสกุลอื่นนินทาบ่อยเข้าก็เลยอ่อนไหว คือปกติแล้วคนเราชอบโดนนินทาอยู่เราก็ต้องถูกต้องไหมคะ แต่การที่โดนนินทาบ่อยเข้า บางครั้งก็ยังทำให้เรามองโลกในแง่ร้ายด้วย เห็นคนสุมหัวอยู่ แล้วก็ยิ้มหัวเราก็มักคิดว่าเอ๊ะเขานินทาเราอยู่หรือเปล่า ซึ่งก็จะเป็นบ่อยเข้าขั้นสุขภาพจิตแย่เลยค่ะ มังกรดำสกุลหลิวตัวนี้ก็ขี้ระแวงเช่นกันค่ะ นักบวชเต๋าพวกนี้เองก็ตามสืบเรื่องมังกรอยู่เหมือนกัน ที่มีภาพมังกรโผล่มาหลังลันเหอเพราะว่าลันเหอเป็นดาราเลยมักจะมีแฟนคลับมาถ่ายภาพ ก็คือดีว่าถ่ายภาพมาเบลอนะคะ ไม่เห็นว่าอีตัวข้างๆเนี่ยเป็นมังกรจริงๆหรือเปล่า แต่ใช่ว่าสกุลเซียนคนอื่นเขาจะมองเห็นกันง่ายๆ อย่างไม่ใช่พระหรือสายพวกสายเวทก็จะมองไม่เห็นเซียนพวกนี้นะ และตอนที่มังกรดำนางพังห้องลันเหอและโมโหโต้ซุนถิงลูกพี่ลูกน้องซ่งฟูฐานลันเหอเลยถามว่าคุณโกรธกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ อีตาซ่งฟูฐานเนี่ยฉวยโอกาสนะเอากระเป๋าลันเหอแล้วดึงลันเหอไปนอนที่ห้องตัวเองแล้วบอกว่าช่วยไม่ได้ห้องนายพังแล้วคืนนี้เนี่ยนายคงต้องมานอนห้องฉันแล้วแหละเนี่ยมีคนนิสัยเจ้าเล่ห์เป็นคนนิสัยเจ้าเล่ห์มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะซ่งฟูฐานและโต้ซุนถิงอ่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องของซ่งฟูฐานคือไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่ชายจะทิ้งตัวเองแล้วอันลันเหอไปนอนด้วยก็คือน้องคิดในใจนะว่าสมัยก่อนอ่ะพี่ดีกับผมมากแล้วตอนนี้ทำไมดูมีความสุขบนความทุกข์ของน้องชายล่ะคือน้องต้องทำใจไงคะว่าผู้ชายและผู้หญิงอ่ะพอมีแฟนปุ๊บ พอมีความรักปุ๊บก็จะทิ้งพี่ทิ้งน้องทันทีพอเขาเลิกกันหรือทะเลาะกันวันนั้นเนี่ยเราจะสำคัญนะคะแต่ระวังว่าเราจะได้กินอาหารหมานะแล้วคนในกองเนี่ยเขาเจอผีฝรั่งพอตกดึกซ่งฟูฐานกับหลันเหอเลยถอดวิญญาณไปดูและพบกับวิญญาณผีฝรั่งอยู่ปลายเตียงพอผีฝรั่งเห็นแล้วบอกว่าพวกนายมาเข้าฝันเหมือนกันหรองั้นรอต่อคิวนะก็คือขนาดแบบจะเข้าฝันยังต้องต่อคิวเลยเหรอเธอลันเหอเลยบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นตำรวจของปรโลกผีฝรั่งเลยบอกว่างั้นเชิญเข้าฝันก่อนเลยลันเหอก็อึ้งนะที่จริงเนี่ยที่มีผีฝรั่งมาเข้าฝันเพราะว่าตามเครื่องกระเบื้องมาเพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยผีฝรั่งตามเมื่อ2 ปีก่อนแล้วก็คือตายเมื่อ2 ปีก่อนนะก่อนตายเนี่ยไปได้เครื่องกระเบื้องมาแต่อยู่นานเข้ากับพบว่าตัวเองอารมณ์แปรปรวนมากก็เลยออกไปขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาพอตายเนี่ยเครื่องกระเบื้องเกิดเปลี่ยนเจ้าของนะก็คือเปลี่ยนปุ๊บเข้าก็เลยมาเข้าฝันเพื่อที่จะให้คนนี้เนี่ยอยู่ห่างจากเครื่องกระเบื้องหลานเหอเลยคิดว่าผีฝรั่งไม่น่ามีปัญหาปัญหาอยู่ที่กระเบื้องเคลือบเพราะคนในกองถ่ายก็รู้สึกว่า เพื่อนอะตัวเองอะอารมณ์แปรปรวนจริงๆปกติเวลาหลันเหออยู่ห้องตัวเองก็จะมีสัตว์เซียนอย่างแม่นางใหญ่หูเซียนไปมาปลุกทรงฟูถาเลยบอกว่าจะรีบตื่นทำไมไม่มีสัตว์ตัวเล็กๆพวกนั้นมากวนซะหน่อย แต่อย่าลืมว่าพี่ซ่งฟูฐานที่พี่นะคะก็มีน้องชายอย่างโต้ซุนทิงอยู่นะน้องชายมาเคาะห้องนี่ไงไม่มีสัตว์แต่มีน้องชายไงคะโต้ซุนถิงเรียกลันเหอว่าพี่สะใภ้นะลันเหอเลยถามโต้ซุนถิงว่า ตามเจ้าของเก่าเครื่องเคลือบเมื่อยไหมถามไปถามมาพบว่าไอ้เครื่องเคลือบพวกนี้มันไม่ใช่ของที่สะอาดมันมาจากตลาดมืดของพวกนี้มันเป็นของที่เอาไว้สำหรับฝังไว้กับศพ มันมีน้อยนักนะคะในเมืองหลวงเนี่ยที่จะมีคนเล่นของประเภทนี้อยู่เห็นใจนะแต่คนไม่รู้ก็เลยซื้อมันมาเพราะว่าความสวยมากแต่ที่ไม่รู้เพราะว่าของมันมานั่นน่ะมันมายังไง ส่วนชื่อเสียงของลันเหอในปรโลกนะคะคือเขาดังมากเลยถ้าเป็นเจ้าพนักงานยมโลกจริงๆจะไม่ปิดบังใบหน้าแถมยังหน้าตาน่ากลัวแต่ลันเหอปิดหน้าปิดตานิสัยโหดเหี้ยมขนาดพี่ก็ยังกลัวในท่านไหล แต่ในท่านไหลที่ว่าก็คือเป็นชื่อในวงการยมทูตของลันเหอนะซ่งฟูฐานถามที่เคยลันเหอมานอนด้วยหรือว่าอาศัยบ้านเขาพังเลยมานอนด้วยจนตอนนี้ลันเหอมานอนด้วยค่ะไม่ใช่อะไรนะคือพ่อแม่เขาก็รู้ว่าสองคนนี้เนี่ยเขากินกันมานานแล้วพ่อแม่ของซ่งฟูฐานเนี่ยพี่ทรงเลยบอกว่าพี่แกไม่กลัวใครจับได้หรอกอะไรแบบเนี้ยแต่ผู้จัดการของลันเหอกลัวนะสิประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะลันเหอถามว่านายไม่กลัวว่าตัวเองจะเป็นแม่เลี้ยงหรือไงที่บ้านเขามีเซียนอยู่เยอะไงก็เลยแบบเอาเซียนเนี่ยมานับว่าตัวเองเป็นพ่อของพวกนี้คือนิสัยนิยายมันก็จะเป็นแบบว่าการทำงานของลันเหอนะในปรโลกจะได้พบกับยมทูตสายดำสายขาวบ้างขนาดของผู้จัดการของลันเหอยังไม่รู้ว่าดาราในสังกัดตัวเองเป็นยมทูตพาร์ทไทม์ด้วยแล้วการที่ซ่งฟูฐานบ้านซ่งฟูฐานเนี่ยเคยซื้อเอาไว้สมัยก่อนยังไม่เคยย้ายเข้าไปอยู่เพราะว่ามันเกี่ยวว่าของสะกดประจำเมืองมันไม่ดีบ่อยมีปัญหาบ่อยเลยทำให้ช่วงนั้นน่ะวิญญาณของซ่งฟูฐานหลุดออกจากร่างบ่อยเข้าจำเป็นต้องให้แม่มาเรียกกลับดังนั้นโต้ซุนถิงลูกพี่ลูกน้องของซ่งฟูฐานก็เลยต้องมานั่งเฝ้าด้วยซ้ำดังนั้นตอนนี้นะคะกลายเป็นว่าซ่งฟูฐานเลยได้ลันเหอมานอนอยู่ด้วยคุ้มมากอุตส่าห์ขยันทอดวิญญาณลงไปตามในนรกก็มาแล้วก็คือแบบเคยทำมาแบบแล้วเขาเรียกว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะพอสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันปุ๊บคือน้อยกันไม่หยุดเลยค่ะดาราชื่อดังกับนักเขียนบทชื่อดังน้อยกันอย่างที่บอกนะคะว่าเล่มนี้ซ่งฟูฐานเนี่ยมักจะโดนวิญญาณรังควานบ่อยแต่คราวนี้เป็นผีผู้หญิงที่ลันเหอรู้ว่าซ่งฟูฐานกำลังเกิดปัญหานั่นเพราะว่าเชือกคล้องวิญญาณมันสื่อถึงกันได้ว่าใครบางคนกำลังมีปัญหาทีนี้เนี่ยซ่งฟูฐานนอกจากมีสร้อยที่เอาไว้กันผีก็ยังมีพระที่ครอบครัวที่ก็คือเคารพด้วยตัวนางเองก็ตายมานานหลายปีแล้วนางเองก็เพิ่งเคยเห็นว่าการรวมพลังกันช่วยดูไม่ให้วิญญาณซ่งฟูฐานออกจากร่างได้ผีแบบนี้ต่อให้เป็นพระก็สู้ไม่ได้เลยต้องอาศัยยมทูตนั่นแหละมาจัดการนางที่จริงเนี่ยนางก็ไม่ได้มายึดร่างซ่งฟูฐานนะแต่ต้องการทำร้ายมากกว่าที่นางมาคือนางมีความแค้นกับไปหลูอี้แต่ความแค้นอะไรกันล่ะลันเถอยังไม่เข้าใจนางเพราะผีแบบนางค่อนข้างประสาทแดกมากเลยทีเดียวเอาจริงนะนางคือสุยเย่ที่ยมทูตขาวยมทูตดำต้องการจับและการที่นางร้ายกาจมันก็เป็นเรื่องปกติไปหลูอีที่เป็นยมทูตเลยบอกว่านางอยู่ใต้ดินมานานและเป็นผีที่ผียมทูตขาวยมทูตดำต้องการจับยมทูตสองตนนั้นเลยใช้ไปหลูอี้เป็นตัวล่อนางปรากฏว่านางใช้ขวดจำระจับผีนางก็เลยหนีรอดไปได้คือที่ลันเหอน่ะคิดว่าสุยเย่นางคงหลงรักไปลูอี้มากก็เลยก่อกรรมพอเห็นไปลูอี้นางก็เกิดคลุ้มคลั่งตลอดเวลาแบบเนี้ยลันเหอเลยด่าว่านี่มันนี่แค้นอะไรช่างมีความเละเทะสิ้นดีตลกว่าคุณโกรธกันเรื่องอะไรมีคมงวงขั้นสุดเพราะนางค่อนข้างประสาทแดก จุยเย่นางเล่าว่าสาเหตุที่นางประสาทแดกเพราะว่าก่อนตายนางตกลงไปในนรกเพราะอยากปลุกไปหลูอี้ให้ฟื้นจากความตายแต่ไปหลูอี้กลับตบัดสัตว์ไปเกิดใหม่ตอนนี้เกิดใหม่หลายครั้งหลายคาแล้วปัจจุบันเขาชื่อไปหลูอี้เขาก็ไม่รู้จักนางนางเองก็เกลียดไปหลูอี้ต่อให้ฟื้นจากความตายแล้วมีประโยชน์อะไรนางเองก็รู้ว่าชาติก่อนกับชาตินี้จะนับรวมกันได้ยังไงสรุปว่าไปหลูอี้ทรยศนางการที่นางจะกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์ได้นางต้องมีร่างหนึ่งไว้ด้วยและร่างที่นางเลือกก็คงจะเป็นซ่งฟูฐานคือพอจะรู้ว่าสู้นางไม่ได้แน่หลิวซือซานที่เป็นมังกรก็เลยมาช่วยหลันเหอสุยเย่นางเลยว่าหลิวซื่อ นายเจ้าก็มาด้วยเหรอเจ้ามาหาไปหลูอี้หรือไงหลิวซื่อที่แปลว่าเจ้าสี่นะคะแล้วหลันเหอเรียกหลิวซือซานว่าเจ้าสี่นั่นเองคือเซียนเต็มบ้านแล้วหลันเหอแล้วหลิวซือซานพี่แกเป็นมังกรที่ปากแซบเลยว่าเจ้าประสาทกลับหรือไงไอไปหลูอี้แม่นี่มันใครแล้วหลิวซื่อนี่มันใครข้าชื่อหลิวซือซานโว้ยนางก็ยั่วหลิวซือซานว่าข้าจะช่วยเจ้าสิงสู่ร่างยมทูตนั้นได้นะเขาจะได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดยามที่เจ้าลอกคราบแต่หลิวซือซานไม่ใช่คนโง่เลยด่านางว่าข้าไม่เอาใส่หัวไปและการที่นางพูดพล่อยๆเลยทำให้หลานเหอต้องเปิดเผยตัวเองว่าตัวเองเป็นยมทูตคนเป็นและไม่ให้หน้าเสียโฉมแล้วก็ไม่ได้หน้าเสียโฉมนะคือหรือหน้าตาขี้เหร่แค่เพียงไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองคือยมทูตคนเป็นเท่านั้นเองตัวนางสุยเย่นางก็เคยบำเพ็ญเพียรมาดังนั้นนางจึงไม่ได้ด้อยไปกว่าเซียนเลยเสียดายเป็นผีเลยพยายามกลับขึ้นบนโลกและยังต้องการฆ่าไปหลูอี้อยู่ดีแล้วแม่นางใหญ่หูก็มาค่ะนางคลั่งคล่อมบนตัวสุยเย่และเอาเล็บยาวๆของนางนั้นจ่อคอหอยนางสุยเย่และสุยเย่นางก็รับมือคนอยู่ที่นี่แต่นางลืมรับมือของแม่ใหญ่สกุลหูนะคะก็คือขาใหญ่สกุลหูคือแม่นางใหญ่หู79เป็นขาใหญ่ของสกุลหูเลยนางค่อนข้างเป็นขาใหญ่รักความรุนแรงเป็นชีวิตจิตใจแต่ว่าวันนี้นางสุยเย่นางมาก่อความวุ่นวายที่นี่ที่จริงมันเป็นงานอีเวนต์ของลันเหอนะคะแต่บังเอิญว่าวันนี้ไฟดับทางแบรนด์กำลังแก้ไขปัญหาพวกนี้กำลังสู้กันในชั้น2คนข้างนอกก็เลยอยากรู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นลันเหอเลยตะโกนว่าข้างนอกทุกคนเรียงแถวกันขึ้นชั้น3ผมจะไปแจกลายเซ็นให้ทุกคนทุกคนในชั้น2ก็อึ้งไปเลยแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ แต่อีตาหลิวสือซานเนี่ยเป็นมังกรหรือว่ามือชงคะกำลังสู้กันอยู่หน้ามืดแล้วพี่แกมีอารมณ์จับลันเหอกับซ่งฟูฐานไปจูบกันคนที่อยู่ที่นี่รู้จักลันเหออีกร่างคือในท่านไหลที่เป็นยมทูตทุกคนเลยรู้กันหมดว่าหน้าตาที่อยู่ในหน้ากากนั้นไม่ได้หน้าตาขี้เหร่จากอุบัติเหตุแต่เป็นดาราทรงอิทธิพลในโลกอย่างนะคะแล้วแม่นางใหญ่หูคืออวยเก่งมากอวยว่าลันเหอเป็นผู้มีพระคุณเป็นผู้มีอิทธิพลในโลกอย่างอีกด้วยนางสุยเย่นางเลยสงสัยว่าดาราคืออะไรวะ หลิวซือซานเนี่ยพี่เขาเป็นมือชงให้หลันเหอกับซ่งฟูฐานเนี่ยก็คือชงให้เขาได้กันนะก็เลยบอกว่าทุกคนบนโลกอย่างชอบเขาทั้งนั้นโดยเฉพาะแฟนหนุ่มมือชงดีปานนี้ไม่ต้องอะไรแล้วมั้งคะชงกันเองได้กันเองสุดท้ายนางก็ยอมนะคะว่ายมทูตขาวกับยมทูตดำมาคือไปหลูอี้นางก็เป็นยมทูตนะนางก็เลยบอกก็เลยขอว่าก่อนไปอ่ะ สุยย่านางอยากจะขอเล่าชีวิตรักนางหน่อยว่าความเป็นมาของสุยย่านางเป็นมายังไงกับไปหลูอี้คือนางเคยบวชชีและพบรักกับไปหลูอี้แต่ภายหลังไปหลูอี้ตายนางเลยลงนรกไปอยู่ด้วยแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปหลูอี้ไปเกิดใหม่เงี้ยคือนางอยากจะเล่าว่ามีคนอยากฟังอดีตนางไหมทุกคนอยากอยู่ที่นี่ล้วนอยากเผือกค่ะเลยนั่งฟังไปหลูอี้เลยด่าทุกคนว่าพวกนายอยากฟังกันทำไมชีวิตรักก็มีแค่นี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรน่าฟังสักนิด แค่สุยวี่นางแค่เล่นใหญ่ไปหน่อยเท่านั้นเองนิยายก็คือแบบสุยเย่เนี่ย คือนางอะลงทุนศึกจากการเป็นแม่ชีเพื่อไปตามหารักแท้เลยสรุปแล้วโดนรักแท้เทนิยายเรื่องนี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นแนวปราบผีจับผีอะไรพวกนี้แล้วพระเอกที่เดทกับเมียอย่างฉันเนี่ยอย่างไม่รู้จักฉันก็ไม่รู้จักเธอเธอไม่รู้จักฉันจนกระทั่งพระเอกรู้ความจริงว่าเสี่ยวไหลตัวจริงนั้นอยู่ใกล้ตัวเองนิดเดียวพอลันเหอก็พาผู้ชายกลับบ้านไปพบพ่อตาแม่ยายของตัวเองพ่อตาแม่ยายก็ยังคิดว่าลูกชายตัวเองเนี่ยเกิดความรักอะไรแบบเนี้ยแล้วลูกชายน่ะจะรักเพื่อนประมาณนั้นก็คือแบบ ก็คือรักเหมือนเพื่อนแหละส่วนฟ่วนฟูฐานเห็นเขามั่นหนังหน้าแบบเนี้ยเขาก็ยังมีการพูดไงคะว่าใช่ไงผมเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนกันจากเพื่อนเป็นแฟนแล้วมีอะไรแปลกล่ะเนี่ยคนเราต้องมั่นหน้าแบบเนี้ยสูสีความมั่นหน้าเนี่ยสูสีกับหลันเหอมากเลยถามว่าความที่ว่าไปไหนมาไหนมักจะมีคดีให้แก้ใช่ไหมหลันเหอก็เปรียบเสมือนโคนันนะคะอยู่ที่ไหนคนตุยที่นั่นพระอาจารย์ที่ซ่งฟูฐานนับถือเนี่ยไม่สบายอยู่โรงพยาบาลพระอาจารย์ปู่ตงนี่แหละค่ะที่ครอบครัวซ่งฟูฐานเคารพคอยเรียกวิญญาณให้ซ่งฟูฐานกลับร่างจนกระทั่งวันหนึ่งซ่งฟูฐานไปเจอหลันเหอใน คราบเสี่ยวไหลหรือว่าในท่านไหลนะคะถึงกับถอดวิญญาณตามกันไปเลยทีเดียวแม่เห็นว่าลูกชายแปลกไปว่า ก็เลยไปตามพระอาจารย์มาก็เลยเห็นว่าซ่งฟูฐานเนี่ยเขาหลับไปยิ้มไปพระอาจารย์ก็เลยแซวว่าที่วิญญาณซ่งฟูฐานออกจากร่างไปว่าไม่ใช่ว่าซ่งฟูฐานเนี่ยไปเจอผีที่น่าสนใจแล้วเหรออะไรเงี้ยคือแบบว่ามีความรักคราวนี้พระอาจารย์ปู่ต้งวิญญาณหลุดเสียเองนั่นเพราะว่ามีเนนมาหานะคะแล้วก็บอกว่าขอให้ตามวิญญาณของพระอาจารย์ให้หน่อยเพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยยังไม่ตายพระอาจารย์ไปเก็บวิญญาณที่เผยไหแต่กลายเป็นว่า วิญญาณหลุดไปเสียเองลันเหอก็เลยรีบตามไปฐานะนายท่านไหลเพราะว่าวิญญาณนั้นออกจากร่างนั้นไม่ได้ก็เลยต้องรีบไปตามก็เลยได้บังกรน้ำมาอยู่บ้านอีกตัวเล่นไปเล่นมาเนี่ยเซียนเต็มบ้านลันเหอไปแล้วค่ะแต่บ้านเต็มก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบ้านผัวรวยซื้อใหม่ให้ได้ทุกวันนี้ลันเหอ ว่างจากการเป็นยมทูตนะคะหรือว่างจากการเป็นนักแสดงเป็นดาราแล้วเนี่ยซ่งฟูฐานอ่ะเขาก็จะพาหลันเหอมาอยู่วัดเพราะว่าทุกปีอ่ะซ่งฟูฐานเขาก็จะมาอยู่วัดอยู่ช่วงหนึ่งเป็นประจำนั่นเหตุผลคือเพราะว่าวิญญาณออกจากร่างบ่อยในสมัยก่อนเนี่ยมาอยู่นะคะสมัยเนี้ยถึงแม้ไม่จำเป็นก็จะมาอยู่ก็ยังพาครอบครัวกลับมาพักอยู่ดีมากินข้าววัดฟรีประมาณนั้นแหละส่วนสองคนนี้ถึงแม้จะไม่มีฉาก service อะไรมาเยียวยาใจนะแต่ก็คือมันก็ใส่ความรู้สึกดีๆความสัมพันธ์ดีๆเอาไว้อยู่ในนั้นนะอยู่เคียงข้างกันและการตอนที่กำลังลำบากรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังลำบากก็จะรีบไปหาส่วนฟงทูฐานเนี่ยเคยพบหน้าเขาไม่กี่ครั้งนะคะแต่ก็มาเขียนนิยายให้ตัวเองชื่อว่าเสี่ยวไหลชอบเขาขนาดว่าถอดวิญญาณตามไปกันเลยทีเดียวเดือดร้อนพ่อเดือดร้อนแม่ต้องรีบไปตามพระอาจารย์ปู่ตงมาตามวิญญาณลูกชายกลับร่างนะคะก็คือยิ้มไปนอนไปอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้ว่าเธอไปเจอคนที่ใช่แล้วซ่งฟูฐานเนี่ยเขาซื้อบ้านก็ไม่เคยเข้าไปอยู่จนกระทั่งได้ลันเหอมาอยู่ด้วยที่บ้านมีเซียนทุกสกุลอยู่ด้วยทุกพื้นที่เลยถามว่าสองคนนี้ปากแซบไหมปากแซบมากค่ะตัวลันเหอก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมเป็นทั้งดาราเป็นทั้งยมทูตคนเป็นและยังมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นอีกกินเงินเดือนของนรกเป็นว่าเล่นซ่งฟูฐานเป็นนักเขียนบทชื่อดังเขียนจนมือเจ็บไปเลยลันเหอก็มักจะจูบนิ้วมือผัวนะคะปลอบว่านายนิ้วมือเจ็บก็พักบ้างอะไรบ้างก็ได้คือฉากจูบมันไม่ได้มีมากนะคะแล้วก็มีแต่ว่ามันมีโมเมนต์อะสองคนนี้อยู่ด้วยกันบ่อยมากพระเอกค่าตัวไม่แพงแล้วโผล่มาตลอดแล้วที่นัทชอบมากคือลาขาเปของลันเหอที่อยู่ในเล่มหนึ่งลันเหออะคือหลันเหอให้มันไปส่งซ่งฟูฐานใช่ไหมเลยมีตำนานว่าเดทไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอหน้าตาไม่เคยเห็นแต่ฉันชอบเธอมากถึงกับถอดวิญญาณตามหากันเลยทีเดียวที่เรียกว่าลาขาเปนะคะเดิมทีเนี่ยมันเป็นลากระดาษและหากอยากใช้งานมันก็ต้องค่อยเอาออกมาใช้แต่ว่าที่มันขาเป๋เพราะมันโดนน้ำค่ะลาตัวนี้ช่วยส่งฟูฐานให้รอดบ่อยมากสารพัดประโยชน์เลยน่ารักไม่แพ้เหล่าเซียนเลยก็คือมีความซื่อสัตย์ต่อหลันเหอนะคือถึงฉากจูบจะมีไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นนิยายที่อ่านแล้วคลายเหงาได้จริงๆอันนี้ก็จบเล่ม4ไปแล้วนะคะเล่มสุดท้ายแล้วเนาะยังไงนะคะถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang kurasa mencinta.